สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะครับ และวันนี้ map ที่เราจะเล่นก็คือ map Islas นะครับเป็น map เกี่ยวกับพวกสร้างบ้านนะครับ ทุกคนโอ้รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอเข้าเซิร์ฟวีแป๊บนึงนะครับ เซิร์ฟวีผม แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะ มาแล้วครับทุกคน map Islas นะครับ ใครที่เล่น map Islas นะครับผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ แต่เพื่อนผมนี่ยังเก่งเลยนะครับ เพื่อนผมนี่คือแบบ ถึกแบบโหดมากนะครับ นี่ดูบ้านผมก็ ประมาณนี้นะครับ ก็แบบประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับโอ้ยเสียงดัง นะครับก็ จะเป็น ประมาณนี้นะครับ สำหรับบ้านผมเนาะ ก็แบบจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราขอเข้าไปดูวิวนี่บ้านผมมีที่ดูวิว ชั้นใต้ดินนะครับทุกคน นี่นะครับเดี๋ยวผมขอ เอานี่ก่อน ผลไม้นะครับ แล้วก็ ไม่มีผลไม้ให้หรอ แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวผมขอกดเพชรก่อนโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเอาผลไม้ไปขายเนาะแล้วก็ พอผลไม้ไปขายเสร็จผมก็จะแบบไปซื้อวัวมาหนึ่งตัวแล้วกัน เอ้า ตกนะทุกคน นะครับเมื่อกี้ผมตกทุกคน ก็ไม่เป็นไรนะครับก็มาใหม่ได้นะครับเข้าใหม่ได้ ไปเลยทุกคนวันนี้ผมก็ เล่นคนเดียวนะครับ แปลว่าผมก็เข้าเซิร์ฟวีเอ้ย นะครับนี่นะครับขายผลไม้กันเลย เอาไป4อันนะครับ โอ้นะครับผมมีเงินพอซื้อวัวแล้วนะครับ ผมจะซื้อวัวมา1ตัวนะครับทุกคน ตรงนี้นะครับวัวแล้วก็กด view shop นะครับอันนี้นะครับ อันนี้นะครับอันนี้อะไรเนี่ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้นะครับ นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ นี่ครับจัดเข้าไป 3,500 นะครับผมได้มาแล้วนะครับ ไข่นะครับเดี๋ยวผมขอหาไข่ก่อนเนาะนี่นะครับอันนี้คือไก่ครับผม นะครับเดี๋ยวผมจะไป ตอกที่บ้านเลยเนาะ ใครที่ไม่ได้สัตว์เลี้ยงนะครับ แต่มาแล้วก็ไปซื้อตรงนู้นนะครับตรงนู้นตรงนู้นนะครับตรงนู้นตรงนู้น ตรงนู้นนะครับตรงร้านตรงนั้นนะครับ แต่ราคาของวัวก็จะประมาณ 3,500 นะครับทุกคน นะครับราคาของไก่ก็ 4,500 นะครับ ซึ่งผมก็มีไก่1ตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไปทำการตอกเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วครับ1ตัว วัวตกนะครับ วัวตก วัวตก วัวตกทุกคน บอยอยู่ไหนวะ โอ้ยผมก็อยู่ชั้นใต้ดิน นะครับไม่รู้ว่าตกไปได้ยังไง ผมจะไปตีโลกสลามนะทุกคน เป็นนึงนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอ สร้างบ้านแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอทำอะไรต้นไม้แป๊บ โอเคนะครับได้มาละ ไม้นะครับ ครับเดี๋ยวผมขอส่งกันสร้างบ้านเลยนะครับ นี่นะครับสร้างบ้านแล้ว ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ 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 ปึ๊บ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  นะครับเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนแล้วก็ของหมดแล้วนะครับแต่ผมขอ เติมของหน่อยนะครับ นี่ได้ มานะครับแล้วก็ขอสมบัติหน่อยแล้วกัน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยผมกินแล้วนุ่น ขอไปเอากล่องสมบัติแป๊บนึงนะครับ โอ้นี่นะครับผลไม้มีด้วย ที่ผลไม้ นะครับไปเลยนะครับ ไปกันเลยนะครับแต่ผมขอนึงนะ ผมเอาน้ำนี่ก่อนนะครับทำนี่ปึ๊บ นะครับใส่ไม่ได้ ไปเลยครับ ไป ตีโลกสลามกัน ผมก็จะมีแบบสลามก็ เยอะอยู่นะคะทุกคนก็ไม่น้อยนะ เดี๋ยวผมขอขายสลามก่อนนะครับ ผมจะได้เงินปึ๊บ ปู้ได้เงินแล้วนะครับ ผมมี400แล้วนะครับ ไปเลยครับ จะแบบ ปูเลยนะ ผมก็ดาบผมก็อ่อนมากเลยนะทุกคน แต่ผมก็อ่อนมากเลย นะครับทุกคนก็แบบ อ่อนมากนะครับ ระดับดาบก้อนนี้ก็เป็น ดาบที่เพื่อนผมให้มาเหมือนกันนะครับครับไม่ได้นะครับผมก็ ครับดาบได้เลยแบบดาบกระจอกกระจอกนะครับ ไม่ได้ดาบที่แบบโหดๆเลยนะครับ ทุกคน ผมก็ฟาร์มสลามไปนะครับ นี่นะครับก็ต่อจนตายนะครับ เรียบร้อยผมตายทุกคน โอ้นะครับ แล้วก็นะครับ ก็ตายไปที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ